สวัสดีครับ FC มื้อนี้ผมกสิพา FC มาเอาแนวคิดเนาะครับว่า จากพื้นที่นา เดิมๆพื้นที่นาเปล่าๆจะทำยังไงให้มีอาชีพหลากหลาย มีรายได้เพิ่มขึ้น จากที่ นาเปล่าๆทำแต่นาอย่างเดียวก็ได้ข้าวกิน ก็แค่นั้นนะครับ แล้วเราจะมีวิธีอย่างไร เพื่อที่จะ ให้พื้นที่นาของเรา มีอาชีพหลากหลาย มีอาชีพเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกันครับ ตรงนี้ก็เป็น สวนของผมเองนะครับ มองนี่นะครับมองนี่เป็นสวนของผมเอง ทำเองกับมือลงทุนกับมือมานะครับตอนนี้ก็ ลงทำมาได้4 ปีแล้วครับ ก็รู้สึกว่า ประสบผลสำเร็จแล้ว 80% ได้ผลผลิตแล้วนะครับ แต่ยัง ไม่ได้ตังค์ เพิ่งได้กินก่อนนะครับว่า ผมก็คาดว่าปีนี้ละ จะได้ ตังค์นะครับ FC มาดูครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ สิ่งที่ผมทำ จาก พื้นที่นา เดิมๆพื้นที่นาว่างๆเปล่า แต่ละปีทำนาอย่างเดียว นะครับ มันก็ได้ข้าวกิน ก็ดีอยู่นะครับแต่เราไม่ได้ อาชีพเสริมไม่ได้ มีรายได้หลากหลายนะครับ ผมก็เลยมีแนวคิด ว่าจะทำยังไงดี พื้นที่นาของเราจะได้มี อาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลย ศึกษาหาความรู้ก็ได้วิธี ก็ตัดสินใจมาทำวิธีนี้นะครับก็คือ ทำคันนาทองคำ ทองคำนั้นผมแปลสภาพ ว่าจะปลูกพืชอะไรให้มันเป็นทองคำผมก็มาตัดสินใจ ว่า ให้เป็นมะพร้าวนะครับ อย่างเช่นนะครับนี่เริ่มเห็นผลผลิตแล้วครับ ปีที่4 ปีเต็ม แล้วทำไมถึงตัดสินใจปลูกมะพร้าวนะครับ ก็จะพูดข้อดีของมะพร้าวก่อน ข้อดีของมะพร้าว มันเป็นได้ตลอดปีถ้าความสมบูรณ์เขาถึงนะครับ ถ้าเขามีความสมบูรณ์จริงๆมะพร้าวเขามี ลูกตลอดปีนะครับ FC ผมชอบตรงนี้แหละครับตรงที่ว่าเขาให้ผลผลิตสามารถให้ผลผลิตตลอดปีได้ถ้าเขามีความสมบูรณ์จริงๆก็เลยตัดสินใจมาทำมะพร้าวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมา เอาเทคนิคมาเอาวิธีทางมาเอาแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ว่าเราจะ ปรับปรุง พื้นที่ นะครับ เราจะปรับปรุงพื้นที่ ของเราอย่างไร จะได้เหมาะสม กับสภาพแวดล้อมหรือว่าเหมาะสมกับตัวเรานะครับ FC ก็ไม่มีอะไร ส่วน ข้อคิดหรือว่า แนวทางต่างๆก็ ให้ FC ไปพิจารณาเอานะครับ ว่าอยากจะปลูกพืชชนิดไหน ดีกว่า เราจะทิ้ง นาของเรา เพื่อจะทำนาเพียงอย่างเดียวเปล่าๆไปแต่ละปี การทำนา เปล่าๆไปแต่ละปีมันมีค่าใช้จ่าย มันมีค่าไถค่าน้ำมันค่าเกี่ยว ค่าสีข้าวนะครับมันก็มีค่าหลายๆบางปีแต่ละคนมันก็มีค่าไม่เท่ากันถ้านามากก็อาจจะปีละหมื่นสองหมื่น กว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิต เราจะปล่อยให้ที่นาของเรา เปล่าๆแล้วก็เสีย เงินไปทุกปีปีละหมื่นหรือปีละ20,000 20,000ทุกปีทุกปี เราก็ได้กินข้าวแต่อย่างเดียว เราก็อาจจะมาปรับปรุงแนวคิด วิธีแนวทาง ว่า ในปีหนึ่งเราเสียตังค์ไปปีละหมื่นสองหมื่น ไม่ได้คืนสักบาทเราจะทำยังไง ให้พื้นที่นาของเรา นั้น ได้ผลผลิตได้ตังค์ พอได้ชดเชยกันบ้าง นะครับ นี่แหละครับคือที่จุดประกายของผมผมก็เลยจะต้องทำเป็นผสมผสาน ทำนาไปด้วยนะครับ FC ทำนาไปด้วย ปลูกพืช ให้เป็นอาชีพไปด้วย ปีหนึ่งพอจะได้ค่าทำนาคืนก็ยังดีนะครับ แบบว่า เราทำนาไป ปีหนึ่งหมดไป 20,000 เราก็เก็บผลผลิต ของเราขาย1ปีได้ 20,000 บาทก็ยังดี ถ้าเราได้1ปีแล้วได้2 บาทก็แสดงว่า ปีนั้นเราได้ทำนาฟรีละ เราไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทพอเราหักหลบกบหนี้กัน ขายผลผลิตได้ 20,000 ค่าทำนา 20,000 มันก็เหลือศูนย์ หักหลบกบหนี้กันก็เหลือศูนย์ ก็แสดงว่าเรา ในปีนั้นเราทำนา ฟรีนะครับได้ทำฟรีแสดงว่าเราไม่ได้ลงทุนสักบาทเราก็ได้กินข้าวนะครับ ก็ยังจะดีกว่า หมดไปปีละ 20,000 20,000 20,000 ทุกปีเราไม่ได้อะไรคืนสักบาทเลยในแต่ละปีมีแต่เสียอย่างเดียว ก็จริงอยู่ได้กินข้าวนะครับ แต่จะไม่ดีกว่าเลยครับ เราได้กินข้าวฟรีนะครับ เราลงทุนไป 20,000 เราก็ขายของที่ของเราทั้งปีเก็บรวบรวมได้ 20,000 มันหักลบก็มีก็เหลือ 0 บาท แสดงว่าเราได้กินข้าวฟรีครับ นี่ก็เป็นแนวคิด เทคนิคดีๆสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็เอาไปปรับปรุงเอาไปพิจารณา ว่าเราชอบ อย่างไรชอบพืช ชนิดไหนก็ FC ก็ ไปพิจารณาเอานะครับไม่จำเป็นต้องปลูกมะพร้าวก็ได้ แต่แนวทางอยากแนะนำก็ ถ้าเรามีพื้นที่นา ไม่กว้าง นะครับ เปรียบเทียบกับมีพื้นที่นาแคบๆมีพื้นที่นาประมาณเท่ากับ ตรงนี้นะครับตรงที่นาแปลงเดียวไร่เดียวนี้แปลงเดียวนี้ เราก็ปลูกพื้นที่ ล้อมรอบเอานะครับ ล้อมรอบเอาพอ มันจะไม่ได้กระทบกระเทือน นาข้าวของเรานะครับ ถ้าใครมีพื้นที่กว้างก็อาจจะทำ2แถว3แถว แต่ก็จงพื้นที่ไว้กว้างๆหน่อยเพราะว่า นาของเรามันจะได้ไม่ไปกระทบกระเทือนมากนะครับแสง ก็จะประมาณนี้นะครับ เทคนิคแนะนำนิดเดียว หรือว่าใครไม่อยากทำนาก็ ปรับปรุงเอาอย่างเดียวพืชอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาชม พามาเอาเทคนิค ความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไปปรับปรุง นะครับ FC ถ้าใครคิดว่า ดีก็ ยกโป้ให้หน่อยนะครับ คาดว่าปีนี้ต้อง เห็นตังค์สักหน่อยนะครับคาดว่านะ <laughs> ไม่มากก็น้อยต้องได้เห็นแล้วครับปีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละครับ